โอเคครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินมีข่าวด่วนที่จังหวัดชลบุรีนะครับมาประกาศนะครับเขา บอกว่านะครับท่านใดที่เดินทางไปยังบ้านไม้ฝนจางเนี่ยให้สังเกตอาการตัวเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าแหล่งที่มาของข่าวเนี่ยมาจากไหนนะครับแหล่งที่มาของข่าวเนี่ยมาจาก Facebook คุณวิทยาคุณปื้มนะครับเขาบอกว่าประกาศด่วน จากสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะครับท่านใดที่เดินทางไปยังบ้านไม้ฝนจางนางหายถนนพญาสัจจานะครับอำเภอเมืองชลบุรีตั้งแต่วันที่15ธันวาคมเลยนะครับ 2563 เดี๋ยวแตะไปดูรายละเอียดด้านในกันก่อนนะครับหากพบว่านะครับมีอาการผิดปกติระบบทางเดินหายใจเนี่ย ภายในวันที่14นะครับนับตั้งแต่เข้าไปสถานที่ดังกล่าวให้แยกตัวออกมานะครับจาก ผู้อื่นก่อนนะครับสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ติดต่อสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีสายด่วน 038119777 หรือว่าติดต่อโรงพยาบาลรัฐนะครับในพื้นที่ของท่านเพื่อรับการตรวจรักษาทันที ออกมาอย่างนี้นะครับแสดงว่าต้องมีผู้ที่ติดเชื้อนะครับแล้วก็เดินทางไปยัง สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนั้นนะครับใครที่เดินทางนะครับไปวันดังกล่าวเนี่ยลองสังเกตอาการตัวเองดูนะครับเพราะว่าเชื้อเนี่ยมันอยู่ได้นานถึง 14-15 วันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ที่คุณวิทยาคุณปื้มเนี่ยโพสต์นะครับเมื่อ1ชั่วโมงนี้เองนะครับแสดงว่าข่าวด่วนล่าสุดเลยเดี๋ยวเรามาดูอีกโพสต์หนึ่งนะครับเพิ่งโพสต์ลงไปเมื่อ40นาทีนะครับเขาบอกว่าอำเภอบางละมุงนะครับขอแจ้งมาตรการจากสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะครับท่านใดที่เดินทางไปยังสถานที่ในวันเวลาดังต่อไปนี้นะครับหากมีอาการผิดปกติก็ สามารถที่จะเข้ารับการตรวจเช็คที่โรงพยาบาลนะครับทันทีเลยนะครับก็จะมี ตู้มวยเทพประสิทธิ์นะครับตั้งแต่วันที่1ธันวาเลยนะครับแล้วก็ศาลจังหวัด พัทยาตั้งแต่วันที่10ธันวาคม แล้วก็เล็กโฮเทลนะครับพัทยา2ตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่13ธันวานะครับช่วง 17:20 น.นะครับ แล้วก็ ช่วงเวลา24ถึง26ธันวาคมนะครับ2563แล้วก็ บุญพัทยาอะไรเนี่ยนะครับอาจจะอ่านผิดต้องกลับขออภัยด้วยนะครับตรงนี้นะครับเพื่อน ตั้งแต่วันที่5ธันวานะครับก็เวลา23ถึงตี 3ตั้งแต่วันที่25ธันวา จนถึงเวลา24นาฬิกานะครับจนถึงตี 3เนี่ยนะครับ เขาบอกว่า ต้องไปสังเกตอาการตัวเองนะครับท่านใดที่เดินทางไปยังสถานที่ดังกล่าวเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็สังเกตตัวเองแล้วก็ถ้ามีอาการที่ว่าจมูกหายใจและไม่ได้กลิ่นอะไรแบบนี้นะครับก็ตรวจสภาพตัวเองแล้วนะครับแยกตัวออกจาก ญาตินะครับผมคนที่เรารักด้วยนะครับหรือว่าคนรอบข้างนะครับก็อย่าลืมนะครับ สามารถเข้า มาอ่านรายละเอียดนะครับใน Facebook นะครับคุณวิทยาคุณปื้มได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็เกาะติดสถานการณ์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับโควิด 2019 นะครับในจังหวัดชลบุรีตอนนี้ต้องติดตามอย่างแบบว่า นาทีต่อนาทีเลยนะครับเพราะว่าการแพร่ระบาดเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้มีคนที่จังหวัดระยองนะครับที่ว่าไปเล่นการพนันอยู่ในบ่อนเนี่ย ได้เสียชีวิตลงนะครับเป็นคนที่ ทำงานเกี่ยวกับ โบกรถเข้าออกด้วยนะครับไม่รู้ไปสัมผัสอีท่าไหนหรือว่ามีการแลกบัตรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับติด ไม่ได้เข้าไปนั่งในการพนันเลยนะครับแต่ว่ามีการติดเชื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่นำมาฝากกันยังไงอย่าลืม แชร์นะครับ ผ่านทาง YouTube เนี่ยแชร์เข้าไปใน Facebook ได้นะครับกับข่าวนี้นะครับก็คลิปต่อไปก็จะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยกราบสวัสดีครับ